เวกเตอร์
ส่วนของเส้นตรง เอ บี คือเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นที่ เอ สิ้นสุดที่ บี
ค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ เอ บี และค่าสมบูรณ์ของ u คือขนาดของเวกเตอร์ เอ บี หรือเวกเตอร์ u เวกเตอร์เท่ากัน คือขนาดเท่ากันและมีทิศทางเดียวกัน เช่น เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ดังภาพ เวกเตอร์ขนานกัน คือ เวกเตอร์ที่มีทิศเดียวกัน หรือทิศตรงข้ามกัน ขนาดไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้ ส่วนนิเสธของเวกเตอร์ คือมีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศตรงข้ามกัน สัญลักษณ์ของเวกเตอร์ขนานกัน คือ ขีดสองขีดแนวตั้ง ส่วนสัญลักษณ์ของนิเสธเวกเตอร์ u ก็จะเขียนแทนด้วยเครื่องหมายลบและเวกเตอร์ u หรือเวกเตอร์ เอ บี ก็จะมีนิเสธคือ ลบเวกเตอร์ เอ บี กลับกันก็จะได้เท่ากับเวกเตอร์ บี เอ การบวกเวกเตอร์แบบหางต่อหัว คือการนำหางของเวกเตอร์ตัวที่บวกมาต่อที่หัวของเวกเตอร์ตัวตั้ง จากนั้นลากเส้นปิดก็จะได้ทิศลัพธ์ดังรูป การบวกแบบหางต่อหาง ก็จะนำหางของทั้งสองตัวมาต่อกัน จากนั้นก็จะได้ทิศลัพธ์ดังรูป การลบเวกเตอร์ก็จะคล้ายกับการบวกเวกเตอร์ เพียงแค่เรานำตัวที่ลบมากลับทิศทางแล้วจากนั้นนำหางของตัวลบต่อกับหัวของตัวตั้ง จากนั้นลากทิศลัพธ์เราก็จะได้คำตอบ เวกเตอร์ศูนย์คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็นศูนย์ หมายความว่าจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน ดังภาพด้านล่าง การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์ เมื่อกำหนดให้ a เป็นจำนวนจริง และเวกเตอร์ u มีทิศไปทางขวา ถ้า a มากกว่าศูนย์ เวกเตอร์ a จะมีทิศไปทางเดียวกันกับเวกเตอร์ u และหาก a น้อยกว่าศูนย์ เวกเตอร์ a จะมีทิศตรงข้ามกับเวกเตอร์ u หรือเรียกได้ว่าเป็นนิเสธของเวกเตอร์ u นั่นเอง ทฤษฎีบทที่สำคัญ ให้เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v ไม่เท่ากับศูนย์ และ เอ บี เป็นสมาชิกของจำนวนจริง เวกเตอร์ u จะขนานกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ และถ้าเวกเตอร์ u ไม่ขนานกับเวกเตอร์ v และ au บวก bv เท่ากับศูนย์ แล้ว a เท่ากับศูนย์ b ก็จะเท่ากับศูนย์ด้วย เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก ประกอบด้วยเวกเตอร์สองมิติและเวกเตอร์สามมิติดังภาพ ขนาดของเวกเตอร์ ถ้าเวกเตอร์ u เท่ากับ ai บวก bj ค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ u จะเท่ากับรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ความชันจะได้ b ส่วน a และหากเป็นเวกเตอร์แบบสามมิติ ก็จะเพิ่มตัวแปร c และ k เข้ามา เวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก สอง มิติและ สาม มิติ ก็จะมีสูตรในการหาค่า ไม่ว่าจะเป็นการเท่ากันของเวกเตอร์ เวกเตอร์หนึ่งหน่วยในทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ u การคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์ และการบวกลบเวกเตอร์ ดังตารางที่แสดงอยู่หน้าจอณขณะนี้ ผลคูณเชิงสเกลาร์แบบสองมิติ ถ้าเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ ai บวกเวกเตอร์ bj และเวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ ci บวกเวกเตอร์ dj จะได้ว่าเวกเตอร์ u v เท่ากับ a คูณ c บวก b คูณ d และเวกเตอร์สามมิติ ถ้าเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ ai บวกเวกเตอร์ bj บวกเวกเตอร์ ck เวกเตอร์ v เท่ากับเวกเตอร์ di บวกเวกเตอร์ ej บวกเวกเตอร์ fk จะได้ u v เท่ากับ ad บวก be บวก cf หากเข้าใจกันแล้วให้ลองทำโจทย์นี้ดูครับ เฉลย ดังภาพเลยนะครับ สำหรับผลคูณเชิงสเกลาร์ก็จะมีสมบัติของผลคูณเชิงสเกลาร์แปดข้อดังภาพเลยนะครับ ผลคูณเชิงเวกเตอร์ เวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v เราจะได้ว่าบรรทัดแรกให้เราเขียนเวกเตอร์ i เวกเตอร์ j แล้วก็เวกเตอร์ k ในบรรทัดที่สองข้างล่างถัดมาให้เราเขียนจำนวนของเวกเตอร์ u ทั้งสามจำนวนลงไป จากนั้นบรรทัดที่สามให้เราเขียนจำนวนทั้งสามจำนวนของเวกเตอร์ v ครับ จากนั้นใส่เครื่องหมายค่าสมบูรณ์ลงไปครอบจำนวนทั้งหมด จากนั้นหาค่าดังตัวอย่าง และสมบัติของผลคูณเชิงเวกเตอร์ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลักๆทั้งหกข้อ ดังภาพเลยนะครับ การใช้เวกเตอร์หาพื้นที่หรือว่าปริมาตร เช่น พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนาน พื้นที่คือค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมคือค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v ทั้งหมดส่วนด้วยสองนั่นเองครับ ปริมาตรเราจะหาได้จากค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ v cross ด้วยเวกเตอร์ w จากนั้นคูณด้วยเวกเตอร์ u เราก็จะได้คำตอบออกมานั่นเองครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านสนุกกับการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพราะคณิตศาสตร์อยู่ใกล้เพียงแค่ปลายนิ้วของเรา สำหรับวันนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ